และตอนนี้ครับเรากำลังพาทุกคนไปที่ฟูจิเมืองเลย สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอ้าย Wanna Go ครับผม และตอนนี้ครับเรากำลังพาทุกคนไปที่ฟูจิเมืองเลย ตอนนี้อยู่กับผมครับเพชรครับ แล้วก็พลขับของผมฮะ
เดี๋ยวไอ้สัตว์แต่งตั้งแต่งตั้งแล้วเหรอเงินก็ไม่ได้เฮ้ย
ยุทธนาเกือบจะพาเพลิน เราไปสองปีที่แล้วที่ภูทับเบิกเขาค้อไอตอนนั้นคือ ไม่ได้จองที่พักไม่ได้จองอะไรเลย หาแต่ครั้งนี้ครับจะไม่มีไม่มี movement อย่างนั้นอีกแล้ว ได้ทำการจองที่พักเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงวันหยุดยาว เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมการไว้ดีกว่า แล้วก็ทำการ save เงินในการเดินทางด้วย ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่อุดรนะครับ เรากำลังขับรถไปที่จังหวัดเลยนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมงเกือบน่าจะถึงนะฮะ ตอนนี้เราไปดูวิวข้างทางกันก่อนเนาะ ไป ผมตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงที่อำเภอหนองหินครับผมจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้เราจะไปที่พักกันก่อนนะครับ ที่เราจองไว้นะครับ ชื่อเทืองทิพย์ รีสอร์ทนั่นเองใช่ไหม ตอนนี้เราถึงที่พักกันแล้วฮะ ที่แบบ local มากอะ ดูดิ เนี่ยมีแปลง แล้วก็มีบ่อตรงนี้นะฮะ แล้วก็มี ที่พัก อีกสามห้องนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องพักกันดีกว่า เอ้ย แทงแทงแทงโอ้โห เตียงนอน มีเก้าอี้สองตัวเมื่อกี้ป้าเอา เอ่อผ้าขนหนู น้ำดื่มกาแฟครับ ทีวีนะครับ ห้องแบบมินิมอลมากเลยอะ แต่ห้องผมจองเป็นห้องพัดลมนะ มีห้องแอร์สามห้อง แต่ว่าที่ได้ห้องพัดลมเพราะว่าจองไม่ทัน ห้องน้ำก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่น กระจกนะฮะวัยรุ่น เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จแล้วเราจะ ไปหาของกินแถว
แถวเยาวราช
ครับผม ทุย หาของกินที่หินผางามกันต่อครับผม ไป อาหารได้มาแล้วครับ ใช่ไหมครับคุณยุทธนา
พร้อมทานครับผม
พร้อมกับ วิวที่ เยี่ยมยอดมากเลยทีเดียว
เอ้ฉันนี่อยากจะกางแสงแดดอันแผดเผาเหลือเกินนะ
ครับ
คัดคัดด้วย
กินข้าวดีกว่าครับ
เออ
ครับตอนนี้เราก็เดินถึงน้ำตกเพียงดินแล้วฮะ อากาศเย็นมาก น้ำอย่างเยอะทุกคน เรา กำลังจะลงไปที่ ชั้น ข้างล่างของน้ำตกเพียงดินนะฮะ เห็นว่ามีเด็กเล่นอยู่ด้วย
มาดิ้นลงไปข้างล่างกัน
ตอนนี้เราออกจากที่น้ำตกเพียงดินแล้วครับ เรากำลังจะ มุ่งหน้า กลับไปที่สวนหินผางามหรือว่าคุนหมิงเมืองไทยนะครับ เราจะขึ้นไปดูช่วงพระอาทิตย์ตกนะ ตอนนี้กำลังจะสี่โมงเย็น อยากจะรู้ว่า ตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยข้างบนเนี่ยจะสวยแค่ไหนครับ ไม่ไกลมากเนี่ยเดี๋ยวเราก็ถึงแล้วคุนหมิงเมืองไทยครับ เจอกันครับผม และตอนนี้เราอยู่กันที่สวนหินผางามคุนหมิงเมืองไทย โอ้แดดแดด นี่เขตเซลฟี่ดิยุทธ
ฮะ
เขตเซลฟี่เขตเซลฟี่ นี
เยโด
่ อยู่กัน ตรงทางเข้า สวนหินผางามนะฮะ ที่นี่คือคุนหมิงเมืองไทย
มันชื่อคุนหมิงมันอยู่จีนเนี่ย
แล้วยังไง
เราของไทยมันเหมือน
เออ
ก็เลยตั้งว่าคุนหมิงเมืองไทย
คล้ายๆแหละ
ใช่
แต่ว่ามันก็หินสวยเรียงราย
หินสวยดอกไม้สวย
ทุ่งดอกบัวตอง สีเหลืองอร่ามงดงามแจ่มใส
มองเห็นเรือใบ
เราเล่นอยู่ในทะเลทุย
เฮ้ย
เราเดินเข้ามาในจุดข้างในเป็นถ้ำเนาะแล้วสิ่งที่เราเจอก็คืออันตรายห้ามเข้า ไอ้ตรงเนี้ยครับเขาเรียกว่า ซ้ำเอ้ยไม่ใช่ซ้ำ ซุ้มทานลอดก็คือเป็นจุดที่แสดงลักษณะของถ้ำนะฮะในอดีตที่เคยมีระดับทางน้ำสูงมากถึงรอยเว้าเรียกว่ารอยเว้าผนังถ้ำหรือเคปนอส นะฮะเกิดจากการละลายของหินปูนนั่นเอง กลัวไม้กิ่งไม้ตัวเนี้ยตกลงมามากเลย ตอนนี้เราเดินอยู่ใน จุดที่เรียกว่าจุดศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาตินะฮะ ใกล้แล้ว
ใกล้ถึงอ่ะ
ใกล้จะได้เดินชั้นนี้แล้ว
โอ้ย โอ้
โอ้
ขาลงอ่ะ
โอ้โหอีกแล้วแม่จ๋า ขึ้นอีกแล้ว กูเชื่อว่าการขึ้นมาอย่างนี้ ความคุ้มค่าของวิวมันเหมาะ มันคุ้มที่เราจะมาเห็น โอ้โห ไหวไหมพ่อหนุ่ม
โอ้ยสบาย โอ้ย โอ้ยกูไปไม่ได้หรอ กูก็อ้วนทั้งอ้วนทั้งสูงอีก เดี๋ยวนะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดินไปเลย
เหนื่อยใช่ไหม ยังไม่ถึงนะฮะ ยังอีกน่าจะ หลายกิโลอยู่ก่อนพระอาทิตย์จะตกนะฮะ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับ โอ้ย
เฮ้ยกระเป๋า
ใช่ปะวะ
หัวหัว อุ้ย ไอ้เพชรเพชร เอาแก้วกูไป
โอ้ย
ไปได้ไหม
มันไม่ใช่ว่ะ
เอ้าแล้วเราไปขึ้น
มันตัน
เอ้าเราต้องเดินลงทางเดิมเหรอ
ใช่
แล้วที่สองคนที่นำลงมา
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเขาไปทางอื่นเพชร
เนะ
โอ้ ไปดักรอเขาข้างล่างไหม
เสียดายนะเสียดายวิวเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้นะฮะไม่ได้เก็บวิวพระอาทิตย์ตกก็ไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้เราจะมี เป็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าถ้าตื่นทันนะ นะครับที่ภูป่าเปาะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บดูพระอาทิตย์ตกใน บริเวณแถวๆสวนหินผางามก็แล้วกันฮะไปไปดูฟุตเทจกันครับ
ไป
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่พักแล้วนะครับ จบได้ที่ ก็กินมาม่ากันฮะ เช็คอากาศล่าสุดน่าจะประมาณ สิบเจ็ด องศานะครับ ตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจบคืนท้ายด้วยคืนนี้กับมาม่า ที่เราสั่งมาฮะ เจอกันเช้าวันพรุ่งนี้ครับผม
หนาวงี้อยากไปนอนหนองคายเลยแม่ง
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์จุดบริการนักท่องเที่ยวนะฮะ ก็ ซื้อตั๋วรถ เพื่อขึ้นรถอีแต๊กนะฮะ แล้วก็เดินทางขึ้นไปยังภูป่าเปาะนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นรถอีแต๊กแล้ว กำลังจะเดินทางไปที่ภูป่าเปาะ โอ้ย ดูดิ
อ่าเออเยี่ยมยอด
เยี่ยมยอดนะ
ผมเป็นคน request เองครับ
<laughs> อ่ะ ครับแล้วตอนนี้เราก็ถึงที่ภูป่าเปาะฟูจิเมืองเล
ยังตังซื้อ
ย หมอกเป็นหมอก <laughs> สวยสัตว์
ถึงแล้วนะครับจุดชมวิวจุดแรก
จริงๆมันมีสี่จุดอันนี้คือจุดแรกจุดชมวิวแรกก็จะมีถ่ายคู่กับป้ายฟูจิเมืองเลย
อายเลย
ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปชั้นที่สองนะฮะจากเมื่อกี้คือชั้นแรกนะที่มีจุดชมวิวตรงป้ายฟูจิเมืองเลยอ่ะถือว่าเป็น
ใช่ใช่
point view ที่ที่แบบคนนิยมมาถ่ายรูปแล้วก็จะชอบถ่ายรูปกันตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปชั้นสองชั้นสามแล้วก็ชั้นสี่นะฮะยังมีอีกหลายจุดที่เก็บ footage กัน ถึงแล้วจุดชมวิวที่สองโอ้โอ้โอ้ แต่เราไม่ได้อยู่จุดที่คนที่คนไปนี่เนาะ
ที่คนรู้
เออ เนี่ย พอยวิวเหมือนกันนะตรงเนี้ย
สวยมาก
ถึงชั้นที่สามแล้วครับกำลังจะเดินขึ้นไปจุดชมวิวชั้นที่สี่ สามร้อยหกสิบองศา ก็คือเป็น point view อ่ะ point หลักคือจะเห็น รอบๆบริเวณ ภูป่าเปาะแหละ แต่เพื่อแลกมากับความสวยงามก็ต้องแลกกับทางเดินที่ นี่ที่เขาเรียกว่าป่าเปาะเพราะก็คือไม้ไผ่ ตรงนี้ ครับเมื่อมองกลับไปด้านล่าง
จะได้ยินเสียงกระเซาจากลำคอที่เหนื่อยล้า
ไม่ไหวแล้ว ก็นั่งพักก่อน อีกไม่ไกลครับใกล้จะถึง จุดชมวิวแล้ว ครับผม
ห้องนี้อะ
ตอนนี้ถึงที่ จุดชมวิวจุดที่สี่ภูป่าเปาะนะฮะก็คือเป็น point view สามร้อยหกสิบองศา สวยมาก
คุ้มเหนื่อย
คุ้มกับความเหนื่อยที่ขึ้นมาใช่ไหมครับคุณยุทธนา
แน่นอนนี่คือการเดินทางที่เยี่ยมยอดในการเดินขึ้นมาคุณจะได้สัมผัสอากาศหนาวที่จนเหงื่อใครคุณไหลย้อยเข้าร่องดาร์กของคุณ
ไป เดี๋ยวเราต้อง กลับไปที่ภูสวนหินผางามต่อนะครับเดี๋ยวฝากด้วยฟุตเทจ ที่ถ่ายไว้นะฮะ กับภูป่าเปาะครับผม นี่คือเนินท้อแท้ <laughs> ขนาด ขนาดยังไม่ขึ้นยัง
เมื่อวานยังไม่ท้อแท้ตรงนี้นะไปท้อแท้ตอนข้างบน
ยังท้อแท้
แล้วก็ถ้าก้อนนี้ก็สังเกตดูจะคล้ายๆกับหอยนางรมตัวใหญ่ เนี่ยมันจะมีตัวอยู่ด้วยเนี่ย
อืมนี่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ด้วยป่ะครับ
นี่ที่เป็นข้อข้อใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นพวกหอย
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อสันนิษฐานได้ว่าเคยจมเป็นทะเลมาก่อน
ใช่
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเคยอยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อน ก็คือเปลือกโลกเราเกิดมีการเปลี่ยนแปลงค่ะทำให้ดันหินพวกนี้ขึ้นมา
ดีดตัว
อ่า
แล้วก็มาผ่านกระบวนการผุพังค่ะ จากแผ่นดินไหวค่ะ
อืม
ที่เราเห็นการแตกหัก
ครับ
การพังทลาย แล้วก็ไอ้ที่ยอดแหลมๆตามหน้าผาที่เราเห็นก็คือเกิดจากน้ำฝนกัดเซาะค่ะหลายๆร้อยล้านปี
อืม ครับ
ดีดีสเนินล่อแร่นะครับ
เนินท้อแท้ต่อมาเนินล่อแร่ ครับ
และนี่คือ
ซ้ำอีกรอบ
ทางเมื่อวานนะ ไป
มันดูง่ายกว่าเมื่อวานเพราะเมื่อวานเบา
เขาเขาเรียกว่าถ้ำอะไรนะครับ
เขาเรียกแดนมหัศจรรย์ค่ะ ส่วนช่องเล็กๆเรียกว่าช่องสรีระค่ะ
อ๋อแดนมหัศจรรย์ ได้เวลาคืนสู่สังเวียน
เมื่อวานทำไมยากกว่านี้วะ
เออ โอ้ย
โอ้ยากเหมือนเดิมอะ
โอ้ยอ๋อ เมื่อวานเราก็ไม่ได้ออกซ้ายนะ
ก็ไม่รู้ไงมามุดนี่
อ๋อ
ใจใจไม่ได้
อ๋อนี่นี่เมื่อวานผมเห็นช่องนี้
ตัน
ผมก็เลยแบบ
ตัน
นี่คือทางที่เป็นปัญหาเมื่อวานนะ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับพี่
ไม่เมื่อวานมันมืดด้วยนะ
ก็ใช่ไง
เออ ถึง จุดชมวิวแล้วนะครับ จุดชมวิว สวนหินผางามคุนหมิงเมืองไทยกำลังเดินขึ้นบันได ทันทันทัน ถึงแล้ว โอ้ วิวสัน โอ้วิวสันโอ้กลัวโอ้โห ตอนนี้เราลงจากจุด ชมวิว สวนหินผางามนะฮะ โอ้โห ประมาณร้อยเมตรฮะ เราลงทางด้านหลังนะฮะ
โอ้เยี่ยมยอดเลยครับผม เป็นทางที่ ลงที่เยี่ยมยอด
ครับเดี๋ยวเราลงเสร็จเรา ไปขึ้นรถ อีแท็ก กลับเข้าไปที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับไป ครับตอนนี้เราก็ออกจากสวนหินผางามนะครับ แล้วก็กำลังเดินทางกลับครับ สรุปค่าใช้จ่ายของ สวนหินผางามนะครับ ก็จะมีค่าเข้าชมนะครับ ก็เขาจะคิดเป็นหมู่คณะ หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ค่ารถอีแท็กหกสิบบาท ถ้าใครที่ติดตามหรือว่าได้ชมกับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ แก๊งอ้าย Wanna Go สองหนุ่มสองมุม คลิปนี้ในรอบสอง
โย
ปีนะครับ เดินทางเข้าอุดรก่อน ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
นี่เด้ของข่อย
นี่
ว่าแต่มันเหลือน้อย
ของผมกับป้นไว้
เดี๋ยวเด้อนี่ของนี่ของเขา
เอา
พอปะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาถุงมาครับรอถุง
มันมันต้อง คุณแล้วกิโลอยู่คุณ
ช่าง โอ้
เพชรมึงถือไปสู่กูอีก
ยกให้แน่เฮ้ย
อันนี้มาครับบ่บ่เป็นหยังครับ
ไปไป อ่าเพชรเพชรช่วยช่วยลุงถือ
เอาเอาเอามาให้ก็ได้ครับกิโลน่ะ ทางอันนี้อยู่
อ๋อเดี๋ยวเอากิโลมานี่ก็ได้
เอา มันสิ กล้องโกโปรครับผม
โอ้กล้องถ่าย
ถ่ายวิดีโอครับ
วิดีโอ
ครับผม